ทักทายพี่น้องตอนแลงๆ เด้อครับ มาทักทายพี่น้องตอนแลงๆ นะครับเนาะ ช่วงประมาณ 6 โมงแลงล่ะครับ หลายคนก็กำลังจะนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับเนาะ หลายคนก็กำลังจะเตรียมทำกับข้าวหุงหาอาหารล่ะครับ ผมก็คือกันล่ะครับ ผมก็เตรียมไปถ่าพี่น้องคือกันล่ะครับ พอดีกะนี่แหละครับพี่น้อง จับปลาไว้ถ่าเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นโทรมาสั่งครับ เพื่อจะทำกับข้าวมื้อแลงแล้วล่ะครับ ผมก็เลยตักมาใส่ในกะละมังไว้นะครับเนาะ เวลาเพิ่นมามันก็ได้สะดวกสบายแหละครับ ผมก็ตักกินจากนี่แหละครับ บ่อดิน แต่ว่ามันก็จะยุ่งยากเนาะครับเนาะ หลายขั้นตอน เพื่อเพิ่นมาก็ค่าตักมันก็จะนี่เนาะครับเนาะ ก็เลยเอามาตักไว้ถ่าเพิ่นนะครับ ปลาดุกก็พองามๆ แหละครับพี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นมาเฮาก็ได้ตักใส่ถุงให้ง่ายๆ เนาะครับเนาะ เนื้อจะขาวจะเหลืองดีนะครับเนาะ เพราะว่าพอโตพอใหญ่ๆ จักหน่อยแล้วผมก็ขึ้นมาไว้บ่อดินนะครับเนาะ ที่จริงก็เลี้ยงไปแล้วครับ อยู่กระชังในน้ำไปแล้วครับ พอโตใหญ่จักหน่อย โตใหญ่พอจะจำหน่าย ผมมาขึ้นมาไว้บ่อดิน เอาน้ำสามาใส่แล้วครับ ปลาอยู่กระชังมันจะเป็นตัวดำๆ เนาะครับเนาะ พอเฮาเอามาไว้บ่อดิน ปลามันจะเป็นโตเหลืองๆ ขาวๆ ครับ มันจะชวนกินนะครับเนาะ เตรียมมาถ่าเพิ่นล่ะครับพี่น้อง เพิ่นโทรมาสั่งนะครับเนาะ จักหน่อยเพิ่นก็จะเดินทางมาเอาล่ะครับ มื้อนี้หลายๆ คนก็เอาไปเฮ็ดทำกับข้าวแลงกันนะครับเนาะ ก็เลยเตรียมมาถ่าเพิ่นแหละครับพี่น้อง ยืนถ่าลูกค้าจะมาเอาปลานะครับเนาะ อยู่นี่ก็ประมาณ 7 โลนี่แหละครับ ยืนถ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลมว่อยๆ พี่น้องเอ้ย ลมเปลี่ยนทิศทาง ตั้งแต่เริ่มเดือนตุลามานี่ ลมว่อยๆ ครับ แต่ว่ายามมื้อคืนนี่บ่ได้เปิดพัดลม บ่ได้เปิดหยังยากเด้ครับ มันอากาศมันเย็น เย็น เย็น บ่ได้เปลืองค่าไฟล่ะครับ ตอนนี้ ตั้งแต่พุ้นล่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 มาจนมาฮอดเดี๋ยวนี้ บ่ได้ค่อยได้เปิดพัดลมล่ะครับ ยามมื้อแลง เพราะว่ามันอากาศมันเย็น เย็นสบายนะครับ ยิ่งอยู่กลางทุ่งล่ะพี่น้อง ลมว่อยๆ ปลาจะลงหลุม ลมว่อยๆ คือจะหนาวล่ะครับพี่น้อง เตรียมปลาไว้ถ่าเพิ่นกันครับ พองามๆ นี่ครับพี่น้องเอ้ย ได้กินข้าวแลงกับหยังน้อครับ เตรียมปลาไว้ถ่าพี่น้องนะครับเนาะ ต่อยอดให้เจ้าของนะครับ หลังจากที่ทำไร่ทำนานะครับเนาะ เฮาก็เลี้ยงปลาเสริมนะครับ ต่อยอดให้ตัวเองนะครับพี่น้อง